สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบคำถาม ซึ่งมีผู้ที่สนใจนะคะ สอบถามไว้ในใต้คลิป เรื่องวิธีขอมีบ้านเลขที่ใหม่นะคะ แล้วก็มีหลายคำถามที่คิดว่าน่าจะมีคนที่สนใจอยากจะทราบเหมือนๆกันนะคะ ก็เลยรวบรวมมาจัดทำเป็นคลิปขึ้นมาเพื่อตอบคำถามค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ มีผู้ถามมาว่า ถ้านำตู้คอนเทนเนอร์มาดัดแปลงเป็นบ้านพักอาศัย แล้วจะสามารถขอออกบ้านเลขที่ได้หรือไม่นะคะ อันนี้ต้องดูที่องค์ประกอบของการนำตู้คอนเทนเนอร์มาเป็นบ้านนะคะ ถ้าหากว่ามีการดัดแปลงให้มีสภาพเป็นบ้านที่สามารถอยู่อาศัยได้ มีห้องนอน มีห้องน้ำ มีฐานที่ตั้งอยู่ในที่ดินนะคะแล้วก็มีสภาพมั่นคงแข็งแรง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ แล้วก็ที่ดินที่ตั้งอยู่เนี่ยมีเอกสารสิทธิ์ ก็สามารถออกบ้านเลขที่ได้นะคะ โดยในการขอออกบ้านเลขที่นะคะ ก็จะต้องใช้หลักฐานเกี่ยวกับบ้านนะคะ ใบรับแจ้งเกี่ยวกับบ้านจากผู้ใหญ่บ้านนะคะ ใบอนุญาตก่อสร้างจากอบต.หรือเทศบาล บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านของผู้แจ้งนะคะ สำเนาเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะคะ แล้วก็เอานำเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปที่อำเภอนะคะสำนักทะเบียนอำเภอเพื่อขอออกบ้านเลขที่ได้เลยค่ะ คำถามที่2นะคะ ถามว่าบ้านที่ปลูกสร้างเสร็จไว้นานแล้ว แต่ว่าไม่มีหนังสืออนุญาตปลูกสร้างจากอบต.หรือเทศบาล ถ้าอยากจะขอมีบ้านเลขที่จะสามารถทำได้หรือไม่นะคะ ในกรณีนี้นะคะสามารถทำได้ขอออกบ้านเลขที่ได้นะคะ โดยการที่ ติดต่อที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพื่อขอใบรับแจ้งเกี่ยวกับบ้านนะคะ แล้วก็ติดต่อที่อบต.หรือเทศบาลนะคะ เพื่อให้กองช่างของอบต.หรือเทศบาลในพื้นที่นะคะ ให้เขามาตรวจสอบสภาพบ้านนะคะ ว่ามีบ้านอยู่จริงไหมมีความมั่นคงแข็งแรงหรือไม่นะคะ กระบวนการขอออกหนังสือรับรองสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน 3-5 วันค่ะ ตามปริมาณงานของอบต.หรือเทศบาลแต่ละแห่งนะคะ หลังจากตรวจสอบ แล้วเขาก็จะออกหนังสือรับรองสิ่งปลูกสร้างให้นะคะแล้วก็นำไปขอเลขที่บ้านได้ โดยมีเอกสารประกอบก็คือใบรับแจ้งเกี่ยวกับบ้านจากผู้ใหญ่บ้านบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านค่ะ